เป็นการรีวิวที่แบบเรียวมากๆจาก
ฝังเข็มครั้งแรกค่ะ
กลัวมากๆฝังดีไหมหรือไม่ฝังดีเพราะได้รับการแนะที่ต้นคอเยอะหน่อยนะมันก็แบบโอ๊ะเจ็บขึ้นมาแบบเยอะเยอะเลยเยอะมดกัดได้ไหมไม่กลัวจริงๆคือกลัวเข็มมากๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bube Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการฝังเข็มครั้งแรกค่ะ จะเป็นยังไง จะน่ากลัวไหมหรือจะเจ็บหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในคลินิกกันเลยค่ะ
เมื่อไปถึงคลินิกนะคะ อันนี้คุณหมอเขางดถ่ายนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดู คุณหมอก็จะสอบถามอาการของเราเบื้องต้นทุกๆอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการ ปัสสาวะอุจจาระ หรือว่าจะเป็นประจำเดือนนะคะ หรือว่าจะเป็นอาการอยากอาหาร อยากกินของหวาน อยากกิน ขม หรืออาการปากแห้งขมคออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะจับชีพจรของเรา แล้วก็จะจับหลังของเราที่เราเจ็บนะคะ อันนี้เขาก็จะเช็คเบื้องต้นแล้วเขาก็จะจดๆๆๆนะคะ แล้วเขาก็จะถามว่ารับยาเพิ่มเติมไหม เป็นยาจีนนะคะ เราก็ได้รับมาด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ไปที่ห้องฝังเข็มเป็นอีกห้องหนึ่ง ก็ทำการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรจริงๆ ใจก็คือกลัวมากๆ เพราะว่า ก็กลัวมาตลอด แต่ก็คือวันนี้ก็คือหลังจากกลัวมานานและก็พยายามทำใจให้สบาย เพราะว่าถามจากหลายๆคนศึกษามาเยอะด้วย แล้วก็ถามจากหลายๆคนด้วย เขาก็บอกว่าเจ็บแค่จิ๊ดนึงนิดนึงเข็มนิดเดียวอะไรประมาณนี้ แต่ใจจริงๆแล้วก็แบบเฮ้ยไม่หรอกมันต้องเจ็บมากๆแน่เลย แต่ว่าครั้งนี้ก็คือแบบมันเราหลังเราเจ็บมากๆแล้วเราควรที่จะได้รับการรักษาสักที ก็เลยไปค่ะเข้าห้อง เขาก็จะให้เปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็ นอนคว่ำลงบนเตียงนะคะ คุณหมอก็จะชวนคุยนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็ จับจุดจุดจุดของเขาดู แล้วก็เริ่มฝังเข็ม ซึ่ง ในจุดที่แบบว่าปกติไม่ได้เจ็บมากอะค่ะ มันก็จะแบบจึ๊ด เหมือนแบบมดกัดได้ไหม ไม่แน่ใจประมาณมดกัดแบบมดแดงกัดนะคะ จึ๊ดเดียวแล้วก็หายไปเลย ส่วนจุดที่เราแบบเคยมีอาการปวดมากๆอะค่ะ หมอเขาก็จะแบบเน้นนิดนึง แล้วก็แบบ จึ๊กลงไปก็จะแบบปวด ใช้คำว่าปวดนิดนึง ก็คือปวดหน่อย แล้วก็จึ๊ก แล้วก็หาย แล้วก็ ส่วนใหญ่เราก็จะแบบปักที่ต้นคอเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบว่าเหมือนทำงานหน้าคอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คอเราก็คือจะปวดมาก แล้วก็จะปวดตรงสะบักหลังนะคะ อันนี้เขาก็จะปักตรงสะบักหลังด้วย แล้วก็ปักตรงเส้นกระดูก เดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้ดูว่ามีปักตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็มีปักแขนทั้งสองข้าง แล้วก็ปักเลยมาจนถึง ตูดนิดนึงนะคะ แล้วก็ซึ่งเราเป็นคนสันหลังคดด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็ปักตรงเส้นกระดูกสันหลังข้างล่างนะคะ แล้วก็เราจะมีเกี่ยวกับ ระบบการขับถ่ายที่ไม่ดี มีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายที่ไม่ดีด้วย คุณหมอก็จะช่วยปักตรงนั้น กระตุ้นตรงนั้นให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือทำการฝังเข็มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมารีวิวนะคะว่า ความรู้สึกตอนที่ฝังเข็มลงไปกับ ความรู้สึกหลังจากฝังเข็มเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งรีวิวจากคนที่ลังเลมานานมากๆว่าจะฝังดีไหม หรือไม่ฝังดี เพราะได้รับการแนะนำมาแบบนานมากๆว่าควรที่จะฝังเข็มได้แล้ว เพราะว่าเจ็บปวดกับความรู้สึกนี้มานานมาก ก็เลยครั้งนี้ตัดสินใจที่จะไปฝังเข็มนะคะ ซึ่งการฝังเข็มครั้งนี้ก็ได้มีการไปปรึกษาคุณหมอก่อน แล้วก็บอกอาการอะไรเรียบร้อย ซึ่งความรู้สึกจริงๆแล้วมันเป็นการเจ็บที่ไม่ได้เจ็บมาก ถ้าให้เลเวลการเจ็บเลยอะค่ะ จาก 1 ถึง 10 เนี่ย เราให้แค่ประมาณ 3 ได้เลย แค่ 3 เลย ก็คือมันแค่จึ๊กจึ๊กจึ๊กนิดนึง แต่ว่าบางจุดที่แบบมันจี๊ดจี๊ด มันจี๊ดจี๊ดหน่อยๆ จี๊ดจี๊ดนิดนึง อะไรประมาณนี้ แต่ว่าปักแบบเยอะ เยอะเลย เยอะหน่อย ก็คือตั้งแต่หัวต้นคอตรงนี้ค่ะ ยาวไปถึงหลัง แล้วก็เลยไปจนถึง เนินตูดนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมี แขนตรงนี้นะคะ แล้วก็ท้องแขนตรงนี้นะคะ ซึ่งจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าตรงไหนช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ความเจ็บมันประมาณ 3-4 ไม่ได้เยอะมากนะคะ ซึ่งเป็นเลเวลที่ทนได้ค่ะทุกคน เป็นการรีวิวที่แบบเรียวมากๆ จากคนที่กลัวมากๆเลย เพราะว่า เป็นคนที่กลัวแบบ เขาแนะนำมาประมาณได้ประมาณ 2-3 ปีได้แล้วที่แบบ ฝังเข็มเถอะคุณหมอแนะนำว่าฝังเถอะไปฝังสักทีฝังเข็มสักทีมันจะได้หายมันอาการมันจะได้ดีขึ้นเธอจะได้ไม่ต้องมาเจ็บอย่างนี้ซึ่งเราก็แบบไม่เอาค่ะหมอกลัวกลัวจริงๆคือกลัวเข็มมากๆก็ปฏิเสธมาตลอดแล้วก็ครั้งนี้ก็ตัดสินใจว่าแบบก่อนที่จะเลือกคลินิกนี้ก็ไปดูรีวิวมาแล้วก็ไปลองอ่านรีวิวของ คลินิกอื่นด้วยคนที่เขาไปฝังเข็มมาอย่างเงี้ยค่ะก็ลองไปสอบถามเขาดูว่าเจ็บประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็บอกว่ามันไม่ได้เจ็บมากจริงๆแล้วก็ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้เจ็บมากจริงๆอะค่ะประมาณระดับ 3-4 ซึ่งเราทนได้มันแค่จิ๊ดๆจิ๊ดๆจิ๊ดๆนิดหน่อยหน่วงบ้างบางที่ในที่ที่เราเจ็บแล้วก็หลังจากนั้นพอฝังเสร็จครบเขาก็จะให้นอนรอประมาณ 30-35 นาทีไม่แน่ใจแล้วก็จะมีเพลงคลอให้ฟังแบบรีแลกซ์แรกๆก็แบบเกร็งเกร็งเหมือนกันแล้วก็ ไม่รู้หลับไปตอนไหน <laughs> รู้สึกว่าหลับไปเลยแล้วก็หลับ แล้วก็เหมือนลืมตัวแล้วก็รู้สึกขยับตัวนิดนึงขยับส่วนหลังนิดนึงแล้วมันก็แบบโอ๊ะเจ็บขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้เจ็บมากแต่คุณหมอเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะออกจากห้องอะค่ะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเจ็บรู้สึกเจ็บไม่ไหวก็มีกระดิ่งเขาก็เอากระดิ่งมาให้ที่มือก็คือสามารถกดเรียกกระดิ่งได้เลยกดเรียกคุณหมอได้เลยอะไรประมาณนี้ซึ่งเราก็คือระหว่างนอนรอไม่ได้มีความเจ็บหรืออะไรเลยก็คือนอนแบบสบายมากนอนจนหลับไปเลยอะค่ะ มารู้สึกตัวตอนที่ว่าเรารู้สึกว่าเรามูฟหลังนิดหน่อยแล้วมันแบบตึงขึ้นมามันแค่รู้สึกตึงๆหลังแล้วก็ขยับตอนที่ขยับแขนนิดหน่อยมันก็ตึงๆแขนใช่แล้วก็หลังจากนั้นคุณหมอเขาก็จะมาถอดเข็มตอนถอดเข็มออกคือแบบเบาสบายมากคือแบบจึ๊ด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 แป๊บเดียวเสร็จแล้วก็หลังความรู้สึกหลังจากที่ว่า ถอดเข็มเสร็จฝังเข็มเสร็จนะคะก็คือรู้สึกมันเบามันโล่งมันสบายนะคะแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูสักพักหนึ่งนะคะว่าอาการอัปเดตอาการเป็นยังไงบ้างแล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามีนัดอีกครั้งหนึ่งฝังเข็มไหมอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอสอบถามคุณหมอว่าจะเป็นยังไงนะคะถ้าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรานัดพบคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วมีอัปเดตอาการยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะแนะนำนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครมีอาการเจ็บปวดอะไรตรงไหนที่แบบเป็นเรื้อรังมานานแล้วแล้วกลัวการฝังเข็มแบบเรามากๆแนะนำค่ะมันไม่เจ็บมันไม่จะบอกว่ามันไม่เจ็บก็ไม่ได้ มันเจ็บแต่ว่ามันเจ็บชนิดที่แบบเราทนได้อะมันคือเราปวดท้องประจำเดือนอะยังเจ็บกว่าอีกคือแบบปวดหลังอะไรเงี้ยมันเจ็บกว่าเยอะคือทุกคนมันแค่นิดเดียวจริงๆคือ บอกได้เลยจากใจคนที่กลัวมากๆกลัวเข็มมาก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 ที่สุด บอกได้เลยว่ามันนิดเดียวมันจึ๊ดเดียวจริงๆจากใจค่ะอยากแนะนำให้ทุกคนไปรักษาตัวเองแล้วก็ลองไปฝังเข็มกันดูนะคะยังไงนะคะคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะถ้าหากใครมีประสบการณ์ฝังเข็มอะไรอย่างนี้นะคะสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย